เรามาเช้าไปนะทุกคน หอยทากกินเรียบเลยนี่ แต่วันนี้น่าจะได้เยอะอยู่นะคะ นี่วันนี้น่าจะได้เยอะอยู่นี่กำลังโผล่มาเลย นี่ จะมีตรงนี้อีกนะนี่ ตรงนี้อีกสี่ดอกค่ะ แล้วก็มีตรงนี้อีกนิดหน่อยนะ นี่ ตรงนี้อีกกระจุกหนึ่ง นี่ค่ะ ตรงนี้อีกกระจุกหนึ่ง เดี๋ยวลงเดินหารอบๆก่อนนะน่าจะมีอีก น่าจะมีอีกนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้เดินนะเพราะว่าเมื่อกี้นี้เราเดินมาแล้วก็ เห็นตรงนี้เลยเราไม่ได้เดินไปตรงไหน นี่ค่ะตอนแรกอะ สับเห็น กลุ่มนี้นะนี่ สับเห็นกลุ่มนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน ตอนแรกนี่สับเห็นดอกนี้นะนี่ เห็นกลุ่มนี้ นี่ เห็นกลุ่มนี้นะคะนี่ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะ ก็เลยจะไม่ได้ ถ่ายวิธีตอนตอนเก็บ ให้ดูนะเดี๋ยว ฉันจะ เก็บ ง่ายๆเลยนะคะนี่ โดนกินไปแล้วนะตรงเนี้ย ไปค่ะเดี๋ยวขอตัว